นะคะ ก็เลยจัดวันนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกๆคนได้พบปะกับทีมงานดาวเรือง ก็ขอฝากดาวเรืองยุค สองศูนย์
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
อาจจะไม่ใช่ เพราะว่ามันเริ่มถ่ายตอนสองศูนย์หนึ่งสองไง
อ้าวตอนแรกเราจะเป็นดาวเรืองห้าห้าตอนนี้ไม่ห้าห้าแล้ว
ห้าหก
เป็นห้าหกไปแล้ว
จริงๆไม่ห้าเจ็ดก็บุญแล้ว
ก็ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นละครสนุกสนุกฮาฮานักแสดงทุกคนเหนื่อยมาก ทุกคนบอกว่าเหนื่อยมากเหนื่อยหัวเราะค่ะ
เอานะครับ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีหน่อยนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรแต่พอเข้าห้องน้ำปั๊บมีเพลงฟังด้วยตึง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 
มีแอร์มีแอร์
แอร์ด้วย
ตึง
มีแอร์
อันนี้นักแสดงก็จะ
แล้วก็พอบ่ายๆนักแสดงหายไปก็ไปตามได้ที่รถห้องน้ำทุกคนก็จะมีห้องส่วนตัวของแต่ละคนปิดล็อก
โดยเฉพาะ เอาละ
โดยเฉพาะหมอกล้องนะครับ
โดยเฉพาะหมอหมอหายไปยาวเลย
คนจะทำธุระปะปางอะไรก็ทำไม่ได้เพราะหมอกล้องไปหลับอยู่
ครับ
อันนี้อันนี้เราไม่ได้
ในส้วมครับผม
on air ที่ไหนเราเราพูดได้ใช่ไหม
ครับได้ครับ
เราคุยกันได้
ผมก็นั่งอยู่ผมก็นั่งนั่งนั่งอ่านบท
ครับ
อ่านบท
โอ้ดูดี
ไปนั่งอ่านบทในห้องน้ำที่ติดแอร์นะครับแล้วคนอื่นก็เลยรออยู่ข้างนอก
นั่งอ่านนั่งอ่านบทในห้องน้ำติดแอร์สักพักก็มีเสียงตึงตังตังขึ้นมา Poaทฤษฎีก็พูดว่าใครในห้องน้ำออกมากูจะขี้
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น
ไม่ทันแล้วนะครับ
ไม่ใช่
ทันแล้วนะครับ
ผมแค่พูดว่าใครไม่ได้ใช้ห้องน้ำที่มันถูกต้องให้ออกมาด่วน
แหมจั่วไปนิดเดียวไม่นึกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับนี่แหละครับความสนุกสนานของทีมนักแสดงแล้วก็ละครของเรานะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องมิตรรักสื่อมวลชนด้วยนะครับสิบสองกรกฎาคมนี้นะครับที่ไทยทีวีสีช่องสามนะครับอันดับต่อไปเดี๋ยวเราขอเรียน